คันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูค่ะ เป็น EcoCar ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่อง พันสองร้อย ค่ะ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วย เจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาทค่ะ
ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ ไมค์ ปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้ ไมค์ เอารถ NISSAN Note มาให้ชมนะคะ คันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูค่ะ เป็น EcoCar ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่อง พันสองร้อย ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้นค่ะ รถมาในสีดำเงาแบบนี้นะคะ สวยๆ เดิมโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นรถกันบ้างค่ะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบตัว V นะคะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ในกรอบแบบนี้นะคะ ไฟสวยใสแบบนี้เลย ไม่มีเหลือง ไม่มีน้ำเข้าค่ะลูกค้า ยังใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้ค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ล้อเดิมเลย แล้วก็ได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ แล้วก็ฟิล์มด้านนี้นะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สีตัวรถอย่างที่บอกต้นคลิปเลยว่าสีสวย สีดำเงาสวยจริงๆค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์โน้ตนิสสันอยู่ครบเดิมโรงงานเลยค่ะ คันนี้มีตัวไล่หมอกแล้วก็ตัวปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะคะ และนี่ป้ายระยองนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ค่ะ และก็จุดเด่นเลยของรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ และนี่เลยค่ะ สามารถพับเบาะได้แบบนี้เลยนะคะ สไตล์แฮชแบ็กห้าประตูค่ะลูกค้า แล้วก็ภายในกว้างมากๆค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบขนสัมภาระนะคะ แล้วก็สำหรับสายท่องเที่ยวชอบเดินทางก็บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะคันนี้นะคะเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยสีขาวค่ะ ถึงคันนี้ข้างนอกจะดูเล็กนะคะ แต่ว่าภายในกว้างมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันต่อดีกว่าค่ะ พวงมาลัยเป็นทรงสไตล์สปอร์ตนะคะ เป็นทรงตัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์ หกหมื่น ถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ หน้าจอสัมผัส ได้เป็น แอร์ออโต้ดิจิตอล เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เบาะหน้าคู่หน้านะคะ เป็นเบาะขนาดใหญ่ค่ะ นั่งสบายมากๆ และในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรค่ะเป็น สาม สูบเบนซินนะคะ คันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้มี เอ บี เอส มาให้ด้วยค่ะ คันนี้คันหน้าอยู่ครบเดิมโรงงานสภาพสวยมากค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ เรารับประกันโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแส สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วย เจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงและทดลองขับได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่และจัดส่งรถฟรีให้ถึงบ้านค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวยค่ะ